เรียกว่าแทบจะเป็นแหล่งรวมแกงโบราณแกงหาทานยากนะครับร้านนี้ ชื่อร้านอาหารรสสิวลีครับ อยู่ซอยบางแวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ใครอยู่ย่านนี้น่าจะรู้จักกัน สูตรพริกแกงของที่ร้านเนี่ยเคลมว่ากว่า หนึ่งร้อย ปีของคุณยายทวดครับ ที่เด็ดคือพริกแกงเขาตำเองทุกตัวครับ ทุกเมนูไม่ใส่ผงชูรสเลย ร้านนี้อยู่บางแวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ หาง่าย ถ้าเจอบางแวก หนึ่งร้อยยี่สิบ คือเจอร้านแน่นอน ที่เด็ดของร้านนี้ครับคือพริกแกงฮะเขาตำเองหมดนะ เพราะฉะนั้นรสชาติต้องเป็นเอกลักษณ์แน่นอนครับ อย่างแกงที่ชอบเลยคือแกงคั่วเนื้อปูครับ อันนี้แนะนำใครไปไม่เคยผิดหวังครับผม ต่อมาจะเป็นแกงรันจวนครับ อันนี้ก็ออกเป็นแนวแกงโบราณอีกแล้ว เปรี้ยวๆเค็มๆเขาแกงกับหมูตุ๋นคั่วนาน สิบสอง ชั่วโมงครับ อันเนี้ยจัดว่าเป็นทีเด็ดเลย ผมอยากให้ลอง อีกอันนึงครับ เมี่ยงปลากระพง ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเขาไปออกมาหลายรายการแล้ว ไม่สั่งถือว่าพลาด แล้วก็ต้องต่อด้วยนี่หมูทอดครีมมะนาวครับ อันเนี้ยขวัญใจทั้งบ้านเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบหมดเลยครับ เมนูเขาเยอะนะครับ ลองไปสั่งดู มีกว่าร้อยเมนูเลย เหมาะกับไปทานกันทั้งครอบครัวครับ ร้านเขาหยุดทุกวันพุธนะครับ วันธรรมดา walk in ได้ ส่วนเสาร์อาทิตย์แนะนำให้โทรไปจองไว้ก่อน จะได้มีที่นั่งชัวร์ๆครับ ลองไปกันดูฮะ รับรองไม่ผิดหวัง